สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะขอหยิบยกเอาคดีคตกหรือย่อมาจากฆาตกรรมหรือฆาตกรนั่นเองนะ อยู่ในคดีที่ชื่อว่า Bunny Man หรือว่าคตกชุดกระต่ายนั่นเองนะ วันนี้เราขอหยิบยกมาพูดคุยกันเพราะว่ายังอยู่ในช่วงธีมฮาโลวีนอยู่นะทุกคน เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นจริงในช่วงศตวรรษที่ 20 และฆาตกรก็มีตัวตนจริงๆนะรัฐเวอร์จิเนียนะคะ ประเทศสหรัฐอเมริกา เมื่อขับรถไปทางใต้ของถนนโคเชสเตอร์จะพบกับอุโมงค์ลอดใต้ทางรถไฟเล็กๆ เลนเดียวระยะทาง 10 เมตร ถูกเรียกว่าโคเชสเตอร์โอเวอร์พาสหรือแปลเป็นภาษาไทยว่า อุโมงค์หลอนอย่าลองดี นี่เป็นคำเตือนเลยนะคะว่าอุโมงค์หลอนอย่ามาลองดีนะ เหตุการณ์ในตอนนั้นเนี่ยมีการขนย้ายนักโทษคดีอาชญากรรมที่ป่วยทางจิตจากโรงพยาบาลจิตเวชเพื่อที่จะขนย้ายไปอยู่ที่เรือนจำโดยใช้เส้นทางลอดทางอุโมงค์แต่รถบัสเกิดอุบัติเหตุนักโทษบางคนเสียชีวิตหรือบาดเจ็บสาหัสในขณะนั้น มีนักโทษ2คนได้ลักลอบหลบหนีรอดไปได้หนึ่งใน2คนนี้คือที่มาของฆาตกรในชุดกระต่ายนะ หลังจากเหตุการณ์นี้ไม่นานเจ้าหน้าที่ตำรวจได้พบศพหนึ่งในนักโทษที่หลบหนีถูกจับแขวนห้อยปิดทางเข้าอุโมงค์โคเชสเตอร์โอเวอร์พาส นักโทษอีกคนเจ้าหน้าที่ตำรวจพยายามตามหาตัวแต่ก็ไม่พบ แต่กลับพบกับซากกระต่ายที่ถูกกินแบบดิบๆแล้วก็ ถูกแขวนห้อยไว้ตามทางในป่า ชาวบ้านบางคนคิดว่าคนร้ายยังคงแอบซุกซ่อนอยู่ในป่าแถวแถวอุโมงค์ โดยคนร้ายโรคจิตเนี่ยจะนำเอากระต่ายมาถลกหนังออกแล้วก็เอาหนังกระต่ายมาแปะตามตัวของตนทำเป็นชุดอำพราง ส่วนกระต่ายก็จะนำมาแขวนห้อยตามทางในอุโมงค์ และยิ่งในช่วงวันฮาโลวีนเด็กๆมักจะแต่งตัวเป็นผีและขอขนมตามบ้านก็จะมีชายหนุ่มสวมชุดกระต่ายเดินเนียนไปกับเหล่าเด็กๆและพยายามเอาขนมเนี่ยหลอกล่อลวงเด็กๆไปกับเขา แล้วเมื่ออาทิตย์ขึ้นจะเจอกับเหตุการณ์ พบศพเด็กที่ถูกกัด ซึ่งทำอย่างเดียวกับฆาตกรเนี่ยทำกับกระต่ายทุกคนลองคิดดูว่า ทำกับกระต่ายแล้วมาทำกับเด็กมันจะเป็นยังไงแล้วก็จะแขวนศพเด็กไว้ในป่านั้นทุกๆวันฮาโลวีน จุดนี้จึงกลายเป็นตำนาน Bunny Man หรือฆาตกรในชุดกระต่ายและก็เป็นจุดที่มีกลุ่มวัยรุ่นหรือนักท่องเที่ยวเนี่ยอยากจะมาลองของลองดีกับสถานที่นี้สักครั้งคืออยากจะมาลองดูว่า Bunny Man เนี่ยมีจริงไหมแล้วฆาตกรชุดกระต่ายอ่ะมีจริงๆหรือเปล่าทุกคนก็เลยอยากจะมาลองที่นี่ซึ่งในเนื้อหาที่หาข้อมูลมาเนี่ยยังไม่พบตัวฆาตกรทุกคนพูดว่าฆาตกรมีตัวตนจริงๆแต่ยังจับไม่ได้นะทุกคนและนี่ก็ใกล้ช่วงวันฮาโลวีนแล้วก็ทุกคนก็ไปขอขนมกันอย่างระมัดระวังนะคะไว้เจอกันในคลิปหน้าว่าจะเอาฆาตกรคลิปไหนหรือเรื่องอะไรมาเล่าให้ฟังไว้เจอกันคลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย